หลวงตาบุญชื่นออกธุดงค์อีกครั้ง สั่งห้ามลูกศิษย์ออกติดตาม หลังจากโลกออนไลน์ได้แชร์ภาพของหลวงตาชื่น หรือหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ ขณะกำลังเดินธุดงค์ระหว่างเส้นทางภาคเหนือกับอีสาน ทำให้มีญาติโยมหลายคนได้แวะกราบนิมนต์ให้ขึ้นรถและถวายปัจจัย แต่หลวงตาบุญชื่นไม่ขอรับการถวายปัจจัย ขอรับถวายเพียงน้ำเปล่า พร้อมกล่าวว่าได้ปฏิบัติธรรมกรรมฐาน แสวงบุญจาริกธรรมตามรอยพระเกจิชื่อดัง คือหลวงปู่มั่น เพื่อหาความสงบสุขในชีวิตจึงไม่ขอรับปัจจัย เพื่อเข้าถึงสัจธรรมของชีวิต ยิ่งทำให้ผู้พบเห็นและทราบข่าวเกิดความศรัทธานั้น โดยทางหลวงตาบุญชื่นได้เดินทางถึงสำนักสงฆ์บ้านเสาเล้า ตำบลโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางสุดท้าย ทั้งนี้ตลอดทุกวันจะมีชาวบ้านที่เลื่อมใสศรัทธาได้มากราบไหว้หลวงตาบุญชื่น เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และมีพุทธศาสนิกชนชายหญิง แต่งกายด้วยชุดสีขาวมาปฏิบัติธรรมด้วย ล่าสุดมีรายงานข่าวว่าหลวงตาบุญชื่นได้ออกธุดงค์อีกครั้งแล้ว โดยครั้งนี้ไม่อนุญาตให้มีผู้ติดตาม โดยผู้โพสต์ระบุว่าวันนี้ได้ทำบุญใส่บาตรกับหลวงตา และถือโอกาสบอกญาติธรรมทุกท่านที่จะมากราบไหว้หลวงตา วันนี้หลวงตาได้ออกธุดงค์แล้ว ภาพสุดท้ายของวันนี้ขอให้หลวงตาเดินทางปลอดภัย ขอผลบุญนี้ให้ทุกท่านมีส่วนร่วมในคราวครั้งนี้ด้วยเทอญ จึงอยากฝากแจ้งให้สำหรับผู้ที่จะเดินทางมาให้รับทราบโดยทั่วกัน และนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าฟังแล้วมีประโยชน์โปรดส่งต่อเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ